Endolift X นะครับก็เป็นนวัตกรรมใหม่นะครับล่าสุดจากประเทศอิตาลีนะครับช่วยในเรื่องของการยกกระชับนะครับแล้วก็สลายไขมัน ซึ่งตัวนี้จะเป็นลำแสงไดโอดนะครับ1470 นาโนเมตรครับ
ปกติการร้อยไหมจะเก็บได้ในเรียกว่าชั้นเดียว แต่ว่า Endolift เนี่ยเราเลือกที่จะละลาย fat ได้ด้วย เพิ่ม Skin Quality ได้ด้วยนะครับ ก็คือเก็บได้ครบถ้วนนะครับ
นอกจากนั้นเนี่ยตัว Endolift X เนี่ยยังสามารถไปแก้ไขเรื่องของการที่ fat ที่มันมากเกินไปคือไปสลาย fat ได้ด้วย ดังนั้นเนี่ยในการทำหนึ่งครั้งเนี่ยมันเลยทำให้เกิดคุณภาพทั้งจากเรื่องของคุณภาพของผิว แล้วก็คุณภาพเรื่องของการที่ตัว fat สลายไปด้วย ผลการรักษาก็เลยยิ่งดีชัดเจนขึ้น ดังนั้นเนี่ยต่างกันกับตัวร้อยไหมเนี่ยอย่างชัดเจนแน่นอนครับผม
จากประสบการณ์ที่เห็นคือเคสบางท่านที่อยากยกกระชับใบหน้า แต่ไม่อยากไปผ่าตัด เพราะว่ากลัวการดมยาหรือว่ากลัวต้องพักฟื้นนานนะคะ ฉะนั้น Endolift ก็เลยเข้ามามีบทบาทนะคะ เพราะว่ามันเป็นเหมือนเขาเรียกว่า minimal invasive ก็คือเป็นกึ่งๆ ระหว่างผ่าตัดกับไม่ผ่าตัดนะคะ
แล้วก็ช่วยในเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องของแผลเป็นนะครับหลุมสิวนะครับแล้วก็ที่สำคัญสามารถลดขนาดของซีบุมหรือว่าลดปริมาณของซีบุมทำให้พวกสิวอักเสบสิวอุดตันดีขึ้นด้วยครับแล้วก็รูขุมขนเล็กลงครับ
อย่างที่ว่าครับจะบนหน้าหรือบนตัวมันครบทุก plane ครับแล้วก็พลังงานค่อนข้างละเอียดสามารถทำได้โดยแบบไม่ค่อยต้องกังวลเรื่องผลข้างเคียงมากนะก็ค่อนข้างชอบตัวนี้ครับ
ผมว่าถ้าในแง่ของข้อดีเมื่อเทียบกับการผ่าตัดผมว่าอย่างแรกคงเป็นเรื่องของการที่คนไข้ไม่ค่อยกลัว เพราะว่าถ้าเกิดเป็นการผ่าตัดคนไข้ก็รู้สึกว่าถ้าผ่าตัดใหญ่ก็ต้องดมยาสลบหรือทำให้หลับ หรือว่าถ้าเกิดผ่าตัดเล็กก็ไม่ต้องดมยาสลบก็จริง แต่มันคือการใช้มีดเข้าไป หรือว่าใช้เครื่องมืออะไรบางอย่างที่มันขนาดใหญ่เข้าไป ในขณะที่ Endolift X เนี่ยเขาเป็นแค่เส้นใยเล็กๆ เป็น fiber optic เล็กมากเลยเล็กเท่าเส้นผมนะครับเข้าไปแล้วก็จัดการทำให้คุณภาพผิวดี แล้วก็ทำให้สลายไขมัน ดังนั้นเนี่ยความน่ากลัวตรงนี้มันน้อยลงมาก
ผลลัพธ์หลังทำทันทีก็ถือว่าว้าวนะครับเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะอย่างเช่นยกตาว้าวครับแล้วก็ถุงใต้ตาเนี่ยก็เห็นชัดนะครับยกหน้าก็เห็นชัดครับอันนี้ยังไม่รวมถึงความสามารถอื่นๆที่มันสามารถทำได้นะครับอย่างเช่นโหมดของการเข้าไปแก้ปัญหากลุ่มรอยแผลเป็นหลุมสิวต่างๆมัน cover ไปหมดเลยครับ
ยังมีข้อเสียบางอย่างนะครับ เช่นเรื่องของเส้นประสาทนะครับ ในบริเวณที่มีเส้นประสาทเยอะๆ อย่างเช่นบริเวณหน้าผากครับ เราก็ไม่สามารถใช้ในการทำ Endolift X ได้ เพราะว่าเราต้องป้องกันเรื่องของความร้อนที่มาโดนเรื่องของเส้นประสาทนะครับ แต่ว่าเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยน่าจะสามารถพัฒนาเทคโนโลยี แล้วก็ตัวโพรบหรือว่าตัวไฟเบอร์นะครับให้เหมาะสมกับการรักษาพวกนั้นได้ครับ
จากที่ฟังมานะคะ Endolift X เขาดูเหมือนดูมีนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับวงการการแพทย์แทบทั้งร่างกายนะคะ ทั้งส่วนของการยกกระชับของใบหน้า การทำลำตัวไปจนถึงแบบภายในเช่น vaginal tightening รวมไปถึงทำพวกเส้นเลือดขอดที่เป็นแบบ endo laser ที่ใส่เข้าไปในเส้นเลือดได้โดยตรงก็มีค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมว่า positioning ตรงนี้เป็น positioning ที่ดีดีสำหรับใครดีสำหรับคนที่ไม่ชอบการผ่าตัด ไม่อยากพักฟื้น กลัวมีด กลัวการนอนหลับในขณะที่ทำหัตถการ เหล่านี้ครับจะเป็นข้อดีสำหรับคนที่อยากทำให้สวย แต่ว่าสวยแบบรู้สึกว่าตัวเองปลอดภัย รู้สึกว่าไม่น่ากลัวเกินไปครับผม